ก็ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานจนอ่าเดี๋ยวนะอ่าจำจำได้เลยโอเคก็ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีดาบนานแห่งหนึ่งถูกปักไว้บนภูเขาแห่งผู้กล้าใครนั้นได้ถือครอบครองดาบนี้ผู้นั้นจะมีพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ถ้าว่าก็ไม่มีใครสามารถไปครอบครองมันได้เพราะภูเขานั้นเต็มไปด้วยอันตรายมากมายทั้งออกทั้งปีศาจมากมายเอ้ยนี่ฟังอยู่ในเฮอนะฟังนี่ฮะฟังหรือเปล่าฮะฮึบหนึ่งสองสามสี่เอ้ยฟังอยู่เหรออะไรอะโค้ชผมฟังอยู่อะโค้ชฮึบฮึบเฮ้ยแกเป็นบ้าจริงนะฮึบฮึบผมรู้นะเรื่องผู้กล้านะผมฟังมาสิบสิบรอบนะงั้นเหรองั้นเหรอเออฮึบฮึบเออแต่ว่าก็มาถึงนะครับผมโค้ชผมออกกำลังกายมาตั้งหลายปีตั้งแต่เด็กตอนนี้ร่างกายผมค่อนข้างที่กำยำมากๆนะบอกเลยต่อยเดียวแบบว่าหมูป่าตายเรื่องมาจอดนะโอ้ยขี่โม้นะเอาเราล่ะทีนี้แกก็เลยฝึกแล้วนะแล้วผมไทยในตัวแกเลยฝึกมาหลายปี <coughs> ไม่ต้องฝึกนะไม่ต้องร้องไห้นะโค้ชนะโอเคเอาล่ะขอบมากเลยโค้ชทุกอย่างเดี๋ยวผมจะไปเป็นนักรบแล้วก็เป็นผู้กล้าปกป้องหมู่บ้านนี่เองเออขอเป็นอย่างนั้นเถอะนะ น้ำตาดูหน้าดูหน้าฉันมีความสุขมากแค่ไหนหน้าตาอาเบะมันน่าความสุขไงเออนะฮะมีความสุขมากเลยเอาล่ะเขาขอฝากช่วยให้นายช่วยเหลือหมู่บ้านนี้ด้วยนะได้เลยครับผมครับโค้ชขอบคุณมากเลยครับผม ฮึบโอ้โหเก็บเป็นกล้ามเลยฮึบปุ๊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 บอืมเดี๋ยวสิทดสอบหน่อยเฮ้ยคาปิบาร่าเออเออวิ่งเป็นไงโอ้สองทีหลับอืมบอกเลยหมัดนี่แข็งแกร่งเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เอาล่ะวันนี้แหละวันนี้จะเป็นวันคัดเลือกนักรบที่จะมาเป็นแบบว่าเออเป็นผู้กล้าได้อืมซึ่งเราเป็นนักรบก่อนเพื่อออกไปผจญภัยโลกกว้างได้กฎหมู่บ้านนี้นะผู้คนต้องเป็นนักรบให้หมดเลย เอาล่ะโอ้นั่นคือหมู่บ้านนักรบมั้ยเหรอเฮ้ยนั่นบ้านนักรบนี่นะโอ้ยมีนักเรียนสอนด้วย ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยฮึบฮึบตีมาเรียนตีมันไปตีมันครับผมอาจารย์ครับผมอาจารย์ สวัสดีครับผมอาจารย์โอ้สวัสดีอืม เธอไม่ใครกันเหรออ่าสวัสดีครับผมผมเชื่อครับผมอืมเชื่อกันหรือโอ้โอ้โอ้แล้วเธอจะเป็นนักรบหรือเปล่าล่ะผมอ่ะจะเป็นผู้กล้าผมไอ้นี่ก็เพ้อเจอไปแล้วเอ้ยเป็นนักรบใช่ไหมล่ะฮะใช่ครับผมเป็นนักรบครับผมและผมเป็นผู้กล้าด้วยอืมให้มันได้อย่างนี้ดิแน่นอนอยู่แล้วโอเคตอนนี้อะไรเนี่ยฉันกำลังฝึกนักเรียนให้เราฟันดาบนะฮะถ้าเธอเนี่ยอืมภายนอกเธอรู้สึกว่าก็เป็นคนที่แข็งแกร่งคนหนึ่งนะเอ้ยรู้ได้ไงอ่ะผมออกกำลังกายตั้งหลายปี นั่นแหละนั่นแหละเอาล่ะ ซึ่งวิธีการเข้านั้นใช่จะให้นายวิ่งรอบนี้สามรอบแล้วก็ อ๋อฟิตพื้นสามรอบเอาได้เลยโหนี่ทำทุกวันเลยโหเลยนะไม่เหนื่อยคุยไปเรื่อยๆเลยเนี่ยโห เฮ้ยมีดาบไม้ด้วยโอ้ยเจ๋งมีหารลมโอ้โห ชิวๆเนี่ยเออผมไม่เหนื่อยอะไรเลยเฮ้ยเร็วนี่ครับผมครับผมโหคือเร็วหนึ่งได้เหรอก็เร็วเท่านี้แหละนะเออเฮ้ยเฮ้ยชิวๆเอาล่ะคือเป็นนักรบเป็นนักรบเราไม่สนแล้วแค่นี้เองอีกรอบนึงครับผมโหโอ้ยกำลังแข็งแรงใช้ได้เนี่ยแน่นอนครับผมอ่ะสุดยอดแล้วนะบอกให้อืม เอาล่ะฮึบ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  โอเคพอเฮ้ยสบายเลยเหมือนออกกำลังกายอุ่นที่ขาเลยขอบมากครับอาจารย์เอาล่ะต่อไปเลยชื่อว่าอาจารย์เอกนะต่อไปนายต้องจัดการเจ้าหุ่นนี่ให้ล้ม จะกี่รอบก็ได้แต่ขอมันล้มพอนะให้นี่ล้มเหรอ ไอ้จริงเหรอเกี่ยวก็ได้เหรอขอล้มเหรอใช่ปกติเราเขาใช้เวลาไปครึ่งวันนะใช่ไหมนักเรียนใช่ครับผมใช่ครับผมฟันมันมันพังยากมากเลยครับ แต่ไม่ได้อย่างนี้สิโอเคหนึ่งสองอืมเรียนเฮ้ยบาทอ่ะโอ้ยแข็งแกร่งนะเชียวแน่นอนหนึ่งสองอืม easy นะครับอ่าดาบไม่ครับดาบมาข้างหลังอ่ะอืมขอบคุณครับผมแม่ เอาล่ะดาบนี่ระวังหน้ามันออกจะแบบอะไรฮะอ่ะโอ้ เขาเลยตายเหรอแน่นอนแล้วเอาละตั้งจิตท่าหาดาบให้มัน เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงฮึบเอ้ยโห ฮึบฮึบอึบโหยโอ้ยบ้าแล้วเธอมันแข็งแกร่งจริงเลยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วดิหนึ่งสองสามหืม easy สุดยอดเลยนะโอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยอืม เอาล่ะล่ะทีนี้ฉันขอให้เธอบรรจุเป็นนักรบของที่นี่นะโอ้โหสุดยอดเลยเอาล่ะเขาเป็นอุปกรณ์ในขนาดไหนนะแล้วคนพวกนี้ไม่มีอุปกรณ์อ่ะเขาก็มีแต่เขาฝึกยามเช้านะแต่อาจารย์ครับผมยังไม่ได้เอ่ยหูปลาไปอ่า โอเคมีดาบด้วยเหรอโอ้เจ๋งเลย อะไรสิโอ้ยมองไม่เห็นเลยแต่โอ้ยดาบเหล็ก แล้วมีโล่แล้วก็มีชุดกงชุดเกราะโอ้อึบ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 โอ้ ว้าว เฮ้ย นี่ผมยังลบเลยเนี่ยโอ้สุดยอดเลย เอาล่ะต่อไปต่อไปนี่เหรอเธอต้องปกป้องหมู่บ้านนี้อะ ไม่ใช่ว่าให้ผมไปลาดตระเวนเหรออืมไม่อะปกติเราลบเนี่ยเอาไว้ปกป้องหมู่บ้านนะลาดตระเวนเนี่ยไปอีกหน่วยนึงเอ้านี่ผมเข้าไปเข้าไปหน่วยเนี่ยเออไม่ใช่หรอกแต่เธอยังบอกว่ายังยศไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะอืม ยังไม่ค่อยสูงเหรออ่ะก็ได้ผมจะเก็บยศแล้วกันเอาล่ะเราจะไปหมู่บ้านนี้ห้ามมีอะไรแบบว่าผิดปกติเข้ามาในงานเข้าใจไหมเข้าใจครับผมเข้าใจครับโอ้โหเข้าใจก็ได้ อะไรนี่มีที่ขุดมีขวาน น่าจะพอไปทำอะไรสักอย่างได้อืม เอาล่ะผมมาแล้วโอ้ มีอะไรผิดปกติไหมเฮ้ยคาปีปาร่าไปผิดปกตินี่น่าจะจอดเลยโอ้โหสุดยอด เอาล่ะหมู่บ้านสวัสดีครับผมอ๋อสวัสดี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 ครับผมสวัสดีครับ แหมการเป็นมันง่ายขนาดนี้เหรอหรือว่าออกกำลังกายจะแข็งแกร่งมากเกินไปเอ้ยพลังหนึ่งนู้นเหรอ เอาล่ะทีนี้ ว่าแต่ว้าว นั่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่เคยเจอมาก่อนเฮ้ย อะไรอะ ว้าว เป็นบ้านที่มีดาบ ดาบยักษ์ฟันได้อยู่อะเฮ้ย มันเหมือนผ่านสมรภูมิเยอะจังเลยโอ้โหแล้วมีดาบชิ้นเนี่ยเฮ้ยดาบอะไรโคตรเจ๋งอะเฮ้ยแล้วมันไหนอะหายอันนึงอะใครขโมยไปเหรอเฮ้ ลองถามก่อนมันเหมือนเป็นบ้านเลย ว่าแต่ว้าว นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมดาบมันปักเนี่ยโอ้อะไรอะ โอ้ยไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยทำไงดีอืม เอาไงดีหยิบไหมอืมเอาละ เอาละหยิบดีกว่า เฮ้ยดึงออกสิโว้ยโอ้ย โอ้ยออกกำลังกายไม่เคยหนักเลยเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ยดาบเป็นความมืดเหรอเย็ดแค่ความสามารถโอ้ยมือตื้อจริงเลย damage หนึ่งร้อยโอ้โห สุดยอดและอย่างเท่ เจ้าเป็นใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครฮัลโหล ฮะใครอ่ะเฮ้ยไม่เลยข้าเองเปิดประตูออกมาซะเปิดประตูนั่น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 ประตูอ่ะเปิดออกมาสิเปิด โอเคครับผมเปิดนะหนึ่งสองเจ้าเฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยฮะสวัสดีฉันคือผู้กาในตำนานเฮ้ยผู้กามันทำไมหน้าตาเหมือนคนไร้บ้านเลยอ่ะไม่ใช่คนไร้บ้านเว้ยฉันเนี่ยคือผู้กาในตำนานอ๋อ เย็นแล้วคุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่อะฮะไอ้บล็อกทองบล็อกเทสที่ไม่สร้างไว้บ้านนะข้าเป็นนักรบก็ต้องใช้ทองมาอาบกายสิอาบกายด้วย และเจ้าได้ถือดาบขึ้นมาแล้วทำไมอะดาบเขาทำไมอะมันมันมีอะไรอยู่อะ ดาบนั่นมันเป็นที่สิงสถิตของพวกปีศาจ แล้วเธอหยิบได้เธอหมายความว่ายังไงนะฮะนอกจากฉันแล้วก็ไม่เคยมีใครหยิบได้นะอ๋อ ไม่รู้ว่าผมแค่ออกกำลังกายเยอะเฉยนะออกกำลังกายเยอะเลยนะไม่สิอืม หรือว่าแกจะทำได้ก็ได้นะแล้วแล้วทำได้คือยังไงแล้วนี่คืออะไรเนี่ยนี่คือดาบคู่ใจของฉันเองเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์แต่ว่านะมันไม่ใช่ดาบในตำนานจะบอกนะว่าดาบตำนานนั่นใช่มันมีอยู่จริงๆที่ภูเขาออกภูเขาออกที่อยู่ห่างไปนู้นนะอ๋อใช่ใช่ใช่ฉันอยากจะให้เธอน่ะไปพิชิตให้หน่อยพิชิตเหรอหมายความยังไงอ่ะ จริงๆแล้วที่นั่นมีปีเอ่อมีมีคนที่อยู่ว่าถูกจองจำไว้อยู่นะถูกจองจำไว้เหรอใช่เขาสัตว์เขาบอกว่าสาบานไว้ว่าเขาจะปกป้องดาบศักดิ์สิทธิ์จนกว่าจะเป็นผู้ที่คู่ควรไปถือดาบมันเฮ้ยผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยมีจริงเหรอมีจริงสิสิมีจริงสิ เธอจะต้องไปจัดการมันนะจ๊ะมันไม่ยากนะโอ้แล้วผมจะเป็นยังไงเนี่ยคือผมมีแค่ดาบความมืดนี่จะสู้ได้เหรออืมสู้แต่นอนสิเอาล่ะฉันไม่ได้จะให้เถอะนะมีอะไรให้เหรอเอาเปิดสิเปิดเปิดหน้าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดตรงนี้สิอ๋อตรงไหนอะนี่เหรอ ว้าว โอ้ อะไรเนี่ยเฮ้ย นี่เลยเนี่ยนี่คือช่วยกองฉันสมัยเป็นนักรบมือใหม่นะตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะชอบลอนจอนเหรอไม่ชอบลอนจอนเว้ยเพราะว่าฉันแข็งแกร่งเกินไปต่างหากล่ะไม่ต้องมีชุดเกราะแล้วโอ้ยเอง ขอใส่นะครับผมฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ว้าว เฮ้ยนี่แหละนักรบตัวจริงมันเป็นอย่างนี้ดิอืมเหมาะเธอมากนะเอาล่ะฉันต้องฟังข่าวดีนะผู้กล้าคนใหม่ฮะ ผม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 ผู้กล้าเหรออืมใช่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 เอาล่ะเขาฝากด้วยนะส่วนฉันก็จะรอที่นี่รอดูมองว่าผู้กล้าคนใหม่จะเป็นยังไงต่อไปนะนะ <laughs> โอเคผมปิดให้ งั้นเจอผมอืมไปเจอกันน้ำพรโน้มฉันรอดูแล้วกันนะขอบคุณครับผมโอ้ โอ้ อะไรเนี่ยเฮ้ยอยู่ๆเราไงผู้กล้าเหรอบ้าไปแล้วอ่าเราเราเราต้องไปอวดดีแรงงานดีอืม เอาไงดีวะไม่เราต้องไปเองเอาละไม่รู้ว่า จะการไอ้เจ้านั่นยังไงแต่คิดว่าทางนี้น่าจะจัดการง่ายๆก็คือ ดูละเนื่องจากว่าเป็นภูเขาเนาะเราก็ต้องเตรียมตัวนิดๆหน่อยๆแล้วกัน เอาล่ะเตรียมขุดขวานไว้นั่นไง มันจะปะภูเขาออกนานๆที่ว่ามีแบบว่าด่านนานๆสมสิงสถิตอยู่ ในไงโอ้ยอย่างสูงเลย คนจะขึ้นได้แหละมั้ง ได้แหละได้แหละได้แหละต้องแบบว่าตัดไม้ก่อนเออเพราะว่าต้องการทำบันได โอเคคือเราก็ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบไอ้ไอ้พวกที่ใช้ใช้ใจสมองเนาะเราแบบว่าต้องใช้ความฉลาดหน่อยนี่เลย เอาล่ะคือ ถึงเราจะออกกำลังกายเยอะแต่ไม่ใช่สมองกล้ามนะเว้ย โอเค เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออปึ๊บแล้วก็เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมาสี่สิบแปดไม่น่าพอแฮะเอามาอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก ฮึบโอเคมา พอไหมนะให้พอนะ น่าจะพอโอเค น่าจะพอเอาไม่พอก็เดี๋ยวจะขุดต่อรอบนึงอืมภูเขาภูเขาออกจ๋าพี่มาแล้วรู้สึกว่าจะมีอะไรรออยู่ เอาละขอใส่โล่ก่อนเพื่อความปลอดภัย เอาละจะมีอะไรรออยู่นะฮึบ ไหนสิโหอย่างสูงมันจะขึ้นทำไมเนี่ย ขึ้นได้นะขึ้นได้นะความเชื่อของเรา ฮึบฮึบโอ้โหอะไรเนี่ย นั่นพวกออกกันเหรอโอ้โห เยอะชมัดย่าเนี่ยแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะโอเคมาเลยเว้ยพวกเวนอืมโว้ โว้โอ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 ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมเดี๋ยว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 นี่เฮ้ยเจอโอ้โอ้ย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 มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโล่โล่โอ้โหเราจะพังเราจะพังเรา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 จะพังเลยเฮ้ยเราก็แข็งแกร่งนะเว้ย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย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  โล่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 เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยน้ำยาเหรอโอ้น้ำยาเพิ่ม damage อืมอย่างนี้ก็ one shot เลยครับอืมอุ้ยเอ้ยโหยยิงแข็งแกร่งแข็งกันเลยอีกโหเอ็ดเค ดอกพวกนี้ก็ไม่บอกอืมสองที่ตามไปที่โหสุดยอดอืม เป็นไงไงครับเป็นไงจะสู้อ่ะสู้อ่ะสู้สองทีเป็นไงครับเป็นยังไงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอืมเฮ้ยโลกันเอ้ยโลแตกไปเลยแต่ขามือแล้วเอ้ยเฮ้ยจุ๊บเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแค่หนึ่งทีได้อยู่ได้อยู่อยู่เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยสวยทีนี้มีเกาะพวกนี้กันไว้โอ้ยไม่งั้นเราจะคงได้ตก <laughs> ตกตายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยมันมายังไม่เฮ้ยดาบให้เขามืด อย่าเฮ้ยโอ้โอ้ว้าว โอ้ย แต่ใช้ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยโอ้เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว เอาละทีนี้ เราจะขึ้นยังไงดีไม่ต้องรอจากการเงินแต่จะขอมืด ฮึบโอเค ฮึบฮึบฮึบ ฮึบโอเคมาโอ้โหมันจะ อย่างเงี้ยขึ้นเขายากดิโอ้แต่ความมืดแต่ความมืดอืมนี่แต่ความมืดความมืดความมืดโอ้ความมืดอืมความมืดนะ เอาละทีนี้ต้อง ค่อยแปะไป แปะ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  แปะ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  เออ แปะไปเลยน้อง โอเค โอ้ยยังยังเยอะอ่ะเอ้ยเฮ้ยอย่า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 ผ่าตกด้วยอย่าผ่าตกโอ้โหมันอย่าอย่าผ่าตกไงฮะ อะไรก็ได้จะผ่าตกมัน มันมันขึ้นยากเฮ้ยโอ้ยมันเขานะครับไม่ใช่แม่น้ำขึ้นง่ายๆเฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโถ่เอ้ยดีนะว่าขึ้นได้อยู่เฮ้ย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 มา มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจึ๊บอึ๊บโอเคมา โอ้แล้วแบบอืม อืมโคตรเยอะ เฮ้ยมาด้วยอย่าเฮ้ยเขาไม้หมดทั้งหมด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 อย่าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไอ้ลำเฮ้ยแต่ความมืดโอ้ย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 ดาบก็เบาตีก็ง่าย สุดดาบเลยเฮ้ยสุดสุดจำยาอึ๊บโยนเลย เกี่ยวด้วยโอ้โหเฮ้ยว่าว่าโอ้ยโอ้ยมันก็จะดรอปยีบ้าไปนะ โห ชีวิต อะไรฮะอะไรความมืดแต่ความมืดอืมเป็นยังไงเอาล่ะบนนี้ใช่ไหม เอาล่ะก็ที่ฝันฝันแล้ว ขอเข้าไปทีเดียว ฮึบ ฮึบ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 ขึ้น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 เออไอ ฮึบโอ้โอเคฮึบขึ้น ฮ่าว้าวนั่นเหรอ ด่านตำนานนั่นเหรอว่าแต่ไหนผู้ผู้จองจำเฮ้ย ไหนว่าไม่เห็นเลย เฮ้ยฮัลโหล เดี๋ยวเราสามารถหยิบดาบได้ทันทีเฮ้ยลองดีกว่าหยุดเดี๋ยวก่อนแกจะไม่มีวันแต่แต่ตอนสิ่งนั้นอย่างแน่นอนเฮ้ยใครอ่ะข้าคือนักรบแห่งความมืดและเจ้าได้ครอบครองดาบนั้นดาบนี่เหรอทำไมฮะอืมแกไม่คู่ควรเลยสักนิดหุย ฉันเป็นโครงกระดูกมันเป็นร้อยปีและแกจะถึงนั้นได้ได้ง่ายได้หมายความยังไงกันอยู่นะว่าแกคือผู้กล้าคนต่อไปอ่ะไม่รู้เว้ยที่รู้คือต้องมาดาบนี่อืมงั้นเหรอก็เลยดังนั้นไปแกต้องข้ามศพข้ามไปก่อนแล้วกันนะข้ามศพแกเหรอ มาดิเว้ยคิดว่าโกงมากเหรอฮะ เฮ้ยอืมโอ้ยขาคลั่งแล้วนะเอ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยตีแรงจริงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยโอ้ยแกแกนะแกเฮ้ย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 อย่าอย่าอย่างนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยตีรัวเฮ้ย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 ไม่ขนามือข้านะไม่ขนามือเหรอ หนับไปกินหนับไปกินเฮ้ยตีไม่เข้าเลย เฮ้ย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 แก แกไม่มีคนเข้าของดาบนั่นมันควรเป็นของฉันของฉันของแกก็ถ้าถือได้ก็เอาดิเว้ยแต่ตูถือได้คนแรกอืมเฮ้ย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 แก แกนะแก เฮ้ย ก็ไม่รอดแล้วโอ้แต่นี่นะเนี่ยเฮ้ยดาบมันปีศาจเหรอเยสหรือว่านี่คือดาบที่หายไปเอ้ยเอากลับไปเอากลับไปให้ผู้กล้าดีกว่าแล้วต่อไปคือเอ่อ โอเคขออนุญาตนะครับขอแปะขึ้นไปหน่อย สวัสดีครับผมว้าวนี่เหรอดาบมาสิเออปุ๊บอ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะ ทำไมเบาจังเลยอะฮะเดี๋ยว นี่คือดาบเอ็กคาลิเบอร์ในตำนานของของปลอม ฮะ ของปลอม what แล้วที่ทำมานี่คือของตนแดงเหรอไอ้นั่นมันตกต้องโกหกกันแน่เลยไอ้ ของปลอมเหรอเนี่ยโถงั้นก็ปักไว้เป็นแบบตำนานมาเดิมแล้วกัน ไม่รู้ดิไม่อยาก เป็นของปลอมก็ไปอ่ะอืมแต่ รู้สึกว่า รู้สึกนะ มันต้อง โอ้ โห เฮ้ย นี่เหรอเฮ้ยของจริง โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยของจริงเหรอ ว้าว เฮ้ยนี่มันดาบตำนานของจริงงั้นเหรอโอ้ยไหน damage ดิโอ้โห damage หมื่นหนึ่งอันนี้อะไรที่เราเนี่ยโอ้โห นี่คือดาบตำนานเหรอเฮ้ย อันนี้เอาดาบเหล็กไปแล้วกันนะเออเนี่ยของจริงโอ้ เฮ็ดแค่นี่ขนาดตำนานเหรอเจ๋ง เอาละเขาว่าเขาว่าถ้าไม่ถ้าไม่ดาบตำนานนี่อยู่เขาจะแข็งแกร่งขึ้นน้ำพึ่งอะไรจริงกันเหรอลองสอบแล้วกันยายโอ้ยโอ้โห ว้าวก็ไม่ค่อยเจ็บนี่หว่าเฮ้ย ขอตีหน่อยว้าวโอ้โหสุดยอดเลย อะไรเงี้ยดาบไปคืนให้กับผู้กล้าดีกว่าโอ้ยดาบนานนี่ถ้าครบแล้วเขาคงจะได้สักอย่างขึ้นมานะเอาดาบไปคืนที่เดิมเอาดาบไปคืนที่เดิมเอาล่ะมันควรจะใช่นะเพราะว่า นี่คือดาบทองทองแดงเอมรอนดาบน้ำแข็งแล้วก็แต่ความมืดทึบโอ้โห เป็นไง ฮาบุกาผมโอ้กลับมาแล้วผู้กาคนใหม่ เฮ้ยนี่เธอดาบเรามาคืนด้วยเหรอรู้ได้ไงอ่ะแน่นอนสิแล้วดาบนี่มีความสัมพันธ์ยังไงหรือว่าคุณเก่งขึ้นอ๋อเปล่าไม่ใช่หรอกมันทำให้บ้านสวยเฉยๆฮะบ้านสวยเฉยๆนี่คือดาบตำนานอ่ะอ๋อใช่จริงๆด้วยแฮม แต่ก็น่ามันก็แค่ดาบของเลียนแบบฮะเลียนแบบแล้วจะสุดๆยังไงอ่ะก็ยิงค่อนข้างในของจริงฮะ อะไรเนี่ยคือมันนี่จะเป็นแค่ของที่ว่าเลียนแบบขึ้นมาแต่มันก็มีสุขภาพที่ดีมากนะแล้วนี่ damage เท่าไหร่เนี่ยเป็นล้านเป็นล้านเหรอ <laughs> โอเคงั้นเจ้าก็ต้องปกป้องนี่ปกบ้านนี้ต่อไปนะสืบเท่าดาบนี้ต่อไปแล้วคุณจะไปไหนต่ออ่ะเชื่อโค้งนี้ต่อไปแล้วรออะไรอยู่อ่ะรอดาบที่ปลุกปลุกขึ้นมาไงล่ะโอ้โหมันได้พี่อาตาสบายเลยเฮ้ยหรือว่าคุณต้องผมต้องไฟสักทีเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ไม่